ผีอยู่ตรงนี้ผีอยู่ตรงห้องน้ำเอาสมุด
โรด้า โรด้าโรดี้เดินไปดู
ไหนพี่ boss
ไปไปไป
อ้อย
คอล่าคอล่าคอล่า
อ๋อ
Can you Can you
เออ
hear me me
เอ้ย
Hello Hello
แว
มันไม่ตอบอ่ะพี่ยิงอ่ะพี่ยิงอ่ะ
อา ยู
นี่นี่เออวางวางวางพี่ boss วาง
คอล่าเอ้ยไอเย็นมาไอเย็น
มันเขียนปะ
คอล่า Can you hear me
อุ้ยเราจะโดนรวบหมดปะเนี่ย
คอล่า โอ้โหมีเงาเพื่อนหลอน
<laughs>
คอลา ขอลา ขอลาขอลา
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ฮัลโหล
นี่ใครอ่ะ
ฮัลโหล
พี่บอส
ฮัลโหล ฮัลโหล อืมมันไม่ตอบ
มันเขียนไหม
พี่อยู่ในบ้านนะ
อ๋อ อุ้ยดูดิมัน
คุยได้เหรอ
แหวะอาอยู่อ่ะคอนหลา เอ้ยคอนลาหรือคอนลานะ เอ้ยเอาดอทไปเช็คด้วยพี่พี่บอส
เฮ้ยกันไกลเอาไปขาย
ไปเช็ค เอ็น เอฟ
ฮะ
เดี๋ยวไปเช็ค
มีล็อก
อี เอ็ม เอฟ ขออนุญาต
เฮ้ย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 รวยรวย เนี่ยแท็บเล็ต
ฮัลโหล
งั้นก็
ฮัลโหล ขอลา ขอลาขอลา
คอลา
ขอลาย
มาต้อง
แฮ่
ต้องมีคนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
โบยอยู่เองเดี๋ยวโบยอยู่เองไปเลยไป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 
ขอลาขอลาเฮ้ยโป๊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 ยอยากดูด้วยอ่ะโป๊ยโป๊ยอยู่ไหน
อยู่ในบ้านนี่พวกพี่หนีโป๊ยอ่ะ
เนี่ยโป๊ยโป๊ยนี่นี่เอากล้องนี้ไปโป๊ยเอาถือแล้วก็เปิดอินฟราเรด
อ๋อคือไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลย
จะดู
<laughs>
ถ้าอยากดูด้วย
คืออยากดู
เออ
อันนี้อุณหภูมิอะ
ไหนโดน
<laughs>
โป๊ยเปิดอินฟราเรดอะ
รักกันเกินว่ะ
โป๊ยเปิดโป๊ยเปิดอินฟราเรดไปนะเดี๋ยวจะเปิดคอมดู
เออ
เอาโบยจะเช็คนี้ยังไงอะ
เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีแล้วก็ต้องใช้
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรโหมีแง้มด้วยอันนี้คือจะเปิดช่วยหรือเปิด <laughs> จะปิดขัง จะเปิดช่วยหรือปิดขังอะ
พี่รอเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลคอลา ลาคอรอคาคาคาลาฮัลโหล ฮัลโหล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 
คือหลอกก็หลอกสักทีเถอะ
<laughs>
ทำแบบนี้มันทรมาน
คือไม่ มันบอกว่าจะหลอกคนที่อยู่คนเดียวอะแล้วเราก็ไปอยู่คนนอกกันเถอะ
คือ
อุ้ยบอย
เฮ้ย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 ฉากเด็ด เปิดประตูให้แล้วเปิดประตูให้แล้ว อยู่ไหนกัน อยู่ไหนวะ
อุ้ย
ไม่ตาย
<laughs> เอ้าตายแล้วก็ออกดีบูธ
โอ้โหเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่ถึงห้านะเว้ย
ใช่ไม่ถึง พี่ดูอยู่
หรือมันคือดอทอะ
ไป
ไปแล้วโอนี้เอ้ยไม่ใช่จีนวะ
อุ้ยพี่บอส
อะไร ตายเหรอ เฮ้ยอะไรอยู่ในในบ้านอ่ะ เฮ้ย
พี่อย่าเพิ่งออกมานะพี่บอสพี่อย่าเพิ่งออกมานะ
ไม่คือมันคือ
พี่บอส ออกมาออกมาพี่บอสออกมา
คือจีนเห็นว่าพี่บอสออกไปได้อ่ะ
ล็อกเลยเออ
พี่บอสออกแต่
<laughs>
พี่บอสวิ่งออกมาเลย
พอเดี๋ยวว่าพี่พี่ให้พาว่ะ
กระจายความเสี่ยงดิคนละอัน
เออเอาดี
เออจีนเอง
ไปเอาจินไปเอาจิน
อ้าว มันมีตัวอะไรอีกอ่ะ
สรุปออกมาไม่ใช่สามตัวนี้
เสียสละสองชีวิตอ่ะเอ้ยฮันตู้
เฮ้ย
อย่าอย่าใช้คำว่าอย่าอย่า
เอ๊ะอ่ะอ่ะ
อะไร
ใช้คำว่าเสียสละสองชีวิตคือตอนแรกอะจะให้โป๊ยไปตายคนเดียวเว้ย
ไปกันเลย เออเชียกาว่าชีว่าเกีย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชีย
เปิดเปิดคัดเอาท์อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง บอก
ข้างล่างออกบ้านแม่
เออ เราอะเราอะ
โบ๊ท
พี่มานี่เราอะ
คัดเอาท์อยู่ข้างล่างอ่ะ
โป๊ยไปเองเว้ย
<laughs>
โป๊ยไปเองเว้ยไม่เป็นไรว่ะ
เฮ้ยตกใจหมด
ไม่คือคือลงไปเปิดให้อยู่แต่ก้มหน้าเดินแล้วอ่ะคือไม่ไม่เงยแล้ว
ไหน
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย เฮ้ยบ้านทางออกจากบ้านอยู่ไหนวะไม่ผิดทาง
พี่โป๊ยไปด้วย โป๊ยไปด้วย
ทางผิดทาง แล้วก็ผิดบ่อยเหลือเกิน
อุ้ยประตูใครปิด
เฮ้ยมือใคร
และนี่คือและนี่คือการแกล้งแกล้ง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
<laughs>
รายการรายการ
อ๋อ ตอนก็
เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ได้ทั้งคู่เลยนะ
ไม่เอาแล้วนะแบบเมื่อกี้คือใจหายอ่ะ <laughs> ใจหายอ่ะ
ไอ้ โอ้ยแบบด้านสะบัดอ่ะ ฮัลโหล
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวเว้ยเฮียมีว่าชิคกี้ไว้ชิคกี้ไว้ชิคกี้ไม่ใช่
喂喂ว่าว่า 这个ไม่ใช่
อุ้ยติดติด
ไอ้เมย์ชิคกี้ชิคกี้ชิคกี้
这个
กลาย
ชิคกี้ไว้
กลายเป็นคนจีนเฉย
ฮัลโหล มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะพี่บอสดูดิ
อยากรู้ชื่อมันอ่ะ
อ่า อ๋อ จอร์ดเหรอ
แล้ว
อ่านไงวะเนี่ย
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วแหละ
จจูลี่เดี๋ยว ผู้เชี่ยวชาญที่ว่านี่คือ Google เหรอ
G R A N D
The one and only
ถูก
เออ แล้วมันก็อโลนหมดเลยนี่เออ
G G
จีจี้อะดิ
ใคร
อ่าอ่า
ใคร โบยนี่อโลน
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ยอยู่ข้างในแก
นะนะนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่เอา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 
อะระหะโต
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กีมีอาซาย กำนังกำนังซ้าย
มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนออกมาสักทีได้ไหมเหงามากเลยมันมัน
โอบปัก ยำค่ะ
ไอ้ลุงนี่เปล่าวะ
ต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไปพี่โรดี้ลองไปเรียกมาคนเดียวไปไปไป
เออ
มามาพี่วัดพี่วัดออกมาดิ
ไปไปพี่บอสออกมาพี่บอสออกมา
กินกินน้ำแป๊บ อุ้ยใครหายใจ
ได้เวลาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอาด้วย
ได้เวลา
เอาวะ
ลงว่ะพี่โรดี้ เออ
เอาวะ
ได้เวลาว่ะมาแล้วของแท้อะ
โอ้
ยูจินรอวันนี้มานานแล้ววันที่พี่โรดี้จะเข้าไปในีบ้านสักที
จ จีโกลี
<laughs>
Give me a sign Hello
สำเนียง
Give me a sign อ้า
ฝรั่งงงอ่ะ
Hello เออ อ๋อคนนั่ง Give me a sign
อะไรมานอก
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมยูจินได้ยินมันเป็นเสียงฝรั่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันตอบเหรอมันตอบเหรอ
เออ
ใช่มันมันเป็นเสียงฝรั่งเมื่อกี้อะแบบสำเนียง
แสดงว่าเป็น
ฝรั่งเลย
Spirit Box
โอเค
เฮ้ยขโมยรูปแมวมันออกมา
เฮ้ยขโมยรูปแมวมันออกมา
เฮ้ยปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ โคตรน่ารักอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่บอสปิดเหรอทุกคนออก
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปยืนนอกหน้าบ้านก็ได้ เฮ้ยปิดประตูไฟปิดประตูไฟ คืออะไรแล้วให้โป๊ยออกด้วยดิ เอาไปเอาไป
อยากคุยกับผีอ่ะแป๊บนึงนะ
ได้อ่ะให้อยู่
เฮ้ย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  ถ่ายรูปถ่ายถ่ายถ่าย
เฮ้ยเมื่อกี้ อี เอ็ม เอฟเท่าไหร่อ่ะลืมดูเลยตกใจเกิน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยกระพริบกระพริบ
แซลมอนป๊อปชัวร์
เฮ้ย เฮ้ย เฮีย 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 อ่า
จบไม่ จบไม่ทันหรอ โอ้โห โอ้ยดูดิ
ได้เรื่องแล้ว
กุ๊ก
ได้เรื่องแล้ว
กุ๊กกู
โอ้ยจะสุดเหลือเกินอ่ะ
ผ่อนมากเซ็ตเดือนอะ
ไอ้ ยังไม่ได้ขึ้นรถ จะบอกว่าหน้าหน้ารถไม่มีคนขับนะ
โอ้ยได้สี่ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยสามร้อยเจ็ดห้า เฮ้ย level up
ทำไมคือเรือนพูดทั้งทั้งทั้งเกมอ่ะ ได้น้อยสุด